สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าให้กับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็เป็น ทุเรียน ที่ผมได้ปลูกไว้ที่บ้านหนึ่งต้นนะครับ ปลูกไว้ลองดูนะครับ เผื่อได้กินนะครับ วันนี้ก็จะมาติดตามผล ของการแก้ไขด้วยนะครับ หลังจากที่มีการแก้ไข ในเรื่องของโคกแห้งนะครับ โคกมันจะแห้งเพราะว่ามีรากไม้เข้ามานะครับ แล้วก็จะมีกิ่งแห้งด้วยนะครับ กิ่งแห้งที่ปลายนะครับ ปลายยอด ฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็ตามคลิป ที่ผมได้ทำไป แล้วก็ลงคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชม หลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ดูด้วยว่า หลังจากที่ทุเรียน ได้รับน้ำฝนนะครับได้รับน้ำฝนจากที่มีการฝนตกนะครับที่มีฝนตกเมื่อ 4 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าตกค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ ตกประมาณ 30 นาทีนะครับ วันนี้ก็อุณหภูมิ ก็อยู่ที่ 35 องศานะครับ อุณหภูมิแบบสบายๆนะครับ ทุเรียนก็จะ อยู่แบบ ไม่ร้อนเกินไปนะครับถ้าอุณหภูมิ 35 องศาเนี่ย ทุเรียนจะอยู่ได้แบบสบายๆนะครับ ถ้าต่ำลงมากว่านั้นก็ดีนะครับ อยู่ที่27ถึง30 องศาเนี่ยจะพอดีพอดีนะครับ35 องศาก็ถือว่าไม่ร้อนเกินไปนะครับ ไม่เหมือนกับ 42 43 องศาที่ผ่านมานะครับ อันนั้นร้อนมาก หลังจากที่มีการตัดหญ้านะครับนี่ผมตัดหญ้าเสร็จ นี่ครับ ดูใบนะครับดูใบ ดูสภาพใบทั่วไปนะครับ สภาพใบทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ หลังจากที่มีการฟื้นต้นมานะครับ เพื่อนๆดูสภาพใบนะครับ นี่ ใบใหม่นะครับ ใบใหม่ทุเรียนหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนแล้งนะครับ มันก็จะเป็นใบแบบนี้นะครับ ใบก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ออกมา นี่ครับใบเก่า เพื่อนๆดูใบเก่านะครับ หลังจากตอนที่ผมแก้ไขจะเป็นใบแบบนี้นะครับ ใบจะเป็นลักษณะใบบิดบิดใบหยักหยัก นะครับ ใบเล็กๆเหมือนกับการขาดธาตุสังกะสีนะครับเนี่ย ช่วงนั้นมันร้อนด้วยนะครับ ประกอบกับ น้ำนะครับ น้ำอาจจะลงไม่ดี ดินมันจะแข็งนะครับ มีรากไม้เยอะเยอะแยะนะครับรากเครือไม้นะครับเข้ามา มันอาจจะมีปัญหานะครับ อาจจะมารบกวนรากของทุเรียนนะครับ ผมก็ได้ รื้อโคก นี่ครับ ลงไปดูนะครับ ผมได้รื้อโคกนะครับ ใช้จอบ ดายหญ้านะครับ เปิดหน้าดิน ก็มีการมาสับตรงนี้นะครับ เนี่ยผมใช้จอบเนี่ยมันสับเนี่ยครับสับไปอย่างนี้นะครับมันถากนะครับมันเนี่ย มาโดนตรงนี้ รากตรงนี้ก็ขึ้นมานะครับเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็นำทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมไปแล้วนะครับเนี่ยเกี่ยวกับการ ใช้จอบมาโดนตรงนี้นะครับ รากดีแล้วนะครับ ระบบรากดีแล้ว การถอนหญ้านะครับ การถอนหญ้าที่โคกทุเรียนนี่ครับหญ้าแบบนี้เนาะ ซึ่งเป็นหญ้าเหี้ยวหมูนะครับ เนี่ยเราสามารถถอนได้นะครับดินชุ่มๆนะครับ ดินชุ่มๆเนี่ยเราถอนได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราถอนแบบไม่เยอะนะครับหมายความว่า ถ้าไม่ถอนแบบเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ นะครับถ้าถอนมาเป็น ดินที่ติดมาเป็นก้อนใหญ่ ๆ อันนั้นอาจจะติดรากของทุเรียนมาด้วยนะครับ ถ้าเราถอนแบบ ไม่กี่ต้นนะครับถอนทีละต้น2ต้นนะครับ โยกหน่อยนึงเนี่ยมันจะได้รากขึ้นมาแบบนี้ นะครับ มันก็จะไม่มี ผลกระทบต่อรากทุเรียนเท่าไหร่นะครับถ้าเราถอน ทีละต้น2ต้นนะครับ โคกทุเรียนนะครับ ถ้าเราไว้หญ้า ที่มันไม่หนาเกินไปนะครับ ไว้หญ้าลักษณะนี้นะครับ มันก็จะดีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าหญ้าหนาเกินไป รากของหญ้าเนี่ยมันก็อาจจะไปอมรากทุเรียนเอาไว้นะครับ มันอาจจะสะสมความชื้นเยอะจนเกินไปนะครับ ถ้าทำได้นะครับ ถ้าขยันก็ถอนนะครับ ส่วนมากผมก็จะตัดเอานะครับ ตัดเอา พอมันขึ้นมาเยอะ ผมก็จะมาถอนเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับถอนให้มันเกิดเป็นช่องนะครับ เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องนะครับ ต่อไปทุเรียนโตขึ้นก็ร่มของทุเรียนก็จะคลุมตรงนี้ไว้นะครับ หญ้ามันก็จะลดนะครับ ลดอัตราการเกิดหญ้านะครับ อันนี้ทุเรียนก็ยังเล็กอยู่นะครับ มันก็จะค่อยๆดูแลกันไปนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับ ติดตามผลของการแก้ไขเกี่ยวกับทุเรียนโคกแห้งไปด้วยนะครับ สำหรับสปริงเกอร์นะครับ ท่อที่ผมวางไว้นะครับ เนี่ย เราก็ใช้ฟางข้าวเนี่ยกลบเอาไว้ แล้วก็ใช้หญ้าแห้งนะครับกลบท่อ เวลาเรามาให้ตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงที่แดดร้อนๆนะครับ เราก็เปิดวาล์วนะครับ เปิดวาล์วให้น้ำมันไหลนะครับ ไหลออกแบบไม่เยอะนะครับ ให้ความร้อนมันออกก่อนนะครับ ถ้าช่วงไหนที่ผมมารดตอนเที่ยงนะครับ พอมันคลายความร้อนแล้วก็ค่อยๆเปิดให้มันกระจายนะครับ การกระจายของน้ำมันก็จะไปโดนอากาศ มันก็จะไม่ร้อนเกินไปนะครับ เราก็เปิดเลยนะครับ ทีแรกก็ไล่ความร้อนออกก่อนนะครับ มันก็ไม่กระทบรากทุเรียนเท่าไหร่หรอกนะครับ ความร้อนจากน้ำที่เราเปิดเบาๆนะครับ มันก็ไหลค่อยๆไหลออกมา แล้วมันก็จะค่อยๆเย็นนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ